สวัสดีค่ะพี่น้องขาคุยกัน
สวัสดีค่ะยายจ๋า
นี่มาเจอ FC ยายจ๋านะคะ นี่
อุตส่าห์หนีมาเก็บหอยถึงนี่ยังตามมาเจอ
ขอบคุณค่ะ เจอยายจ๋าตัวจริงวันนี้บอกว่าขอออกกล้องหน่อยค่ะ
<laughs> โอ้ยอยู่ฮอลแลนด์เนาะ
อยู่ฮอลแลนด์ค่ะ
กี่ปีแล้วคะเนี่ยสัมภาษณ์หน่อยดิ
15 ปีแล้วค่ะ
ยืนยันหน่อยว่าเมียฝรั่งเป็นยังไงบ้าง
เมียฝรั่งก็มีหัวใจ
โอ้ย
ของครูวาลีนะ
ใช่นะ ใครว่าอยู่เมืองนอกสบาย
หนูก็ว่างั้นแหละ
นะ
ดูสิเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยเราเนี่ย
หาเรื่องเองอันเนี้ยอยากสนุก
มาเองอะ
มาเอง
โทษใครได้
<laughs> โทษใครไม่ได้นะคะดีใจมาเจอ FC วันนี้นะคะ
ขอบคุณ ยายจ๋า FC แฟนคลับค่ะ Facebook
แฟนคลับ
YouTuber
<laughs> เนาะ
ขอบคุณค่ะ
มาลุยหอยด้วยกันเลยนะคะ
ได้หอยให้หนูสักตัวสองตัว
ข อสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะยายจ๋า
15 ปีในฮอลแลนด์
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงฝากถึงสาวๆสิ
ความรู้สึกก็คือ
ขอสัมภาษณ์เลย
เอาจริงใช่ไหมยายจ๋า
เอาจริง
หนูจะพูดไงดีหนูไม่ได้เตรียมตัวเลยยายจ๋า มือเลอะมากเลยเนี่ย
เล่าความรู้สึกธรรมดานี่แหละ
เอาจริงอะชีวิตจริงนะนะ
เอาจริงๆนี่แหละนะ
ค่ะ ค่ะยายจ๋า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หนูชอบภาษาอีสานเนาะ
ได้เลยได้เลยเอาแบบสะดวกเลยนะคนไทยจ้ะ
<laughs> จ้า อยู่มา15 ปีก็สู้ชีวิตมา ล้มลุกคลุกคลานเลี้ยงลูกเนาะ
เอาเดี๋ยวได้เป็นเมียฝรั่งได้เงินเดือนไหม
จ้า เป็นเมียฝรั่ง ขอบางทีขอก็ให้เนาะ บางทีจะไม่ขอก็ไม่ให้ทำงานเองค่ะ ดูแลตัวเองยายจ๋า
นะทำเองได้เยอะกว่าเนาะ
ทำเองได้เยอะกว่า ไม่ต้องพึ่งใคร
นะภูมิใจด้วย
ถูกต้องละค่ะ
ไม่กลัวผัวทิ้งมีแต่ผัวจะกลัวเราทิ้ง
ถูกต้องหรือเปล่ายายจ๋า ชักไม่แน่ใจ <laughs> ถ้าทิ้งไปแล้วคงน้ำตาไหลเลยยายจ๋าเอ้ย
นะ
<laughs> น่ะ
มีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
2 คนค่ะยายจ๋า
คน
ลูกสาว15แล้วก็ลูกชาย 7 ขวบค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
กลับบ้านทุกปีใช่ไหม
ล่าสุดกลับไปเมื่อกุมภาช่วงโควิดเนาะจ้ะ
ผ่านมา นะ
ปลายปี
แล้วดูช่องยายจ๋าเนี่ยรู้สึกชอบตรงไหน
ด้วย หนูว่ายายจ๋าดังมากเลย หนูไปรู้จักยายจ๋าตรงไหนหนูยังเรื่องอาหารการกินเนี่ยยายจ๋าแต่ว่าดังมากเลยนะเนี่ย
ผิดคนแล้วมั้งเนี่ยอาหารการกินเนี่ย
เฮ้ยตายแล้ว
มีด้วยมีด้วยมีด้วย
เดี๋ยว รู้สึกเราเห็นกันใน Facebook ด้วยหรือเปล่ายายจ๋า
ใน Facebook ด้วยใน Facebook ด้วยนะฮะ
ใช่หนู ยายจ๋าทำอาชีพอะไรมั่งเนี่ยโทษนะสัมภาษณ์ยายจ๋า
โอ้อีแจ๋ว อีแจ๋วอีแจ๋ว
เป็นครูด้วยป่ะยายจ๋า
ไม่มีโอ้ครูได้ไงป.6 ก็ไม่จบอะ
รู้สึกว่าเหมือนเรื่องภาษาเรื่องอะไรด้วยบอกแนวทาง
สงสัยจะผิดคนแล้วล่ะพี่บอง
พ่อแม่พี่น้อง
ก็เจ้าก็คุยเรื่องเราก็คุยกันเรื่องกฎหมายของ
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้นั่นไปตั้งเยอะไง
ครอบครัวผัวเมียด้วย ยายจ๋ามีลูก กี่คนนี่เอาใครสัมภาษณ์ใครกันแน่เนี่ยยายจ๋า
เออ นะเคลียร์เรื่องตัวเองก่อน
<laughs> แต่หนูเห็นอยู่ยายจ๋าหนูเห็น Facebook หนูจำได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะยายจ๋าออกรายการอะไรมั่งนี่
ก็ทำ YouTube ทำเพจ
ยูทูบเบอร์เองนะ
ของตัวเองก็ช่องยายจ๋าชื่อช่องยายจ๋าถือว่าโอเคนะคะ
คนดูเยอะมาก
เรื่องพี่เรื่องน้องมาแชร์พลังกำลังใจอยากส่งกำลังใจถึงเมียฝรั่งที่อยากมาเมืองนอกเอาความรู้สึกหน่อยสิสัมภาษณ์หน่อยสิ
คนติดตามกี่หมื่นคนแล้วเนี่ย ค่ะ ความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่าก่อนมาเนาะ
เขาต้องให้แบบ
อ้าวทำยังไงคะคุณพี่อินเตอร์
อินเตอร์หน่อย
<chuckles> เขาต้องมีเสียบไหมคะ <chuckles>
อ่า
คุยเดี๋ยวพี่ถือ
ขอบคุณค่ะโอ้โห
เขาต้องมีคนถือ
เอ
น่า
ใหม่
อ
รักมากขอบพระคุณค่ะ <chuckles> ก็ก่อนมาก็ศึกษาดูก่อนเนาะอากาศยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะในความรู้สึกของหนูนะคะ
ครั้งแรกเลยเรื่องสภาวะอากาศ
สภาวะอากาศแล้วก็ อาหารการกินแต่ว่าที่นี่เราก็ทำอาหารเองได้เนาะ
เอาดังๆเอาดังๆอย่ากระซิบ
นี่
อย่ากระซิบเอาเสียงดัง
แรกๆนะ
พี่ว่าไงคะ
พี่มะนาวไข่เค็ม กุ้งแห้งกะปิน้ำปลาไม่ได้เอามา
มือเลอะเนี่ยไปจับพี่
ไม่เป็นไร พี่ขนมาเลยนะ
ค้นมาเหมือนกันแอบใส่เครื่องมานะพี่เนาะ
แล้วก็ เสื้อหนาวหอบเพราะว่ายุโรปเราก็สภาวะอากาศ
คิดถึง จ้า
อ่า
หนาวมาก
หนาวหิมะน้ำแข็ง
อือหือ
จ้า
เดี๋ยวนี้เหรอ เป็นไงสบาย
เตรียมพร้อม
อ่าฮะแล้วเดี๋ยว
เรา
อากาศร้อนกลับไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ชอบ
นี้หากินง่าย
ถูกต้องทำไมเป็นงั้นล่ะ
เวลาหิมะตกหนาๆเนี่ยวิ่งใส่เลยปึ้ง
เนาะดีใจมันร้อน
อยู่นานเราชินแล้วนะ
มันชินแล้วเราชินแล้วค่ะ
อ่าฮะ
แล้วความคิดถึงบ้านก็เริ่ม ปกติเนาะ
น้อยลงเนาะ
น้อยลงใช่ใช่ไม่เหมือน
อืม
อันนี้
แต่ก่อน
มาเรามาพูดกันเรื่อง
อืมจ้ะ
พอเราอยู่นานๆอ่ะอารมณ์ด้านความคิดถึงเมืองไทย
ครับพี่ มีบ้าง
มีบ้างแต่ไม่เยอะ
ไม่มากน้อยลงใช่เราชิน
ใช่ไหม สำหรับพี่ ตัวเองคิดถึงคิดว่าบ้านที่นี่เป็นบ้านไหม
รู้สึกเป็นบ้านเราคิดถึงเราอยากกลับบางช่วงอะนะ
ใช่ไหม
ใช่เราอยู่นานไม่ได้
พี่ไปเดือนหนึ่ง
ฮึ
คนเดียว
เป็นไงพี่
อยากกลับบ้าน
เป็นเหมือนกันนั่นน่ะอาการเดียวกัน
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันสงบอิสระไม่วุ่นวายด้วยมั้ย
อยากกลับมานี่มาก
ใช่เขาไม่ยุ่งกัน
อือฮะค่ะ
เขาอยู่ใครอยู่มันเนาะ
เจ้าของเพจเขา
เอาเจ้าของเพจว่าไงคะ
เจ้าของเพจไป
อ่า
เจ้า
นะคะ
เจ้าของเพจค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่
เนาะ อ่า ความรู้สึกแบบอิสระใช่ไหมที่นี่
จ้า อิสระค่ะ
อือฮะเดี๋ยวถามก่อนขอถามนิดๆปัญหาครอบครัวส่งเงินเดือนไหมบ้านเรา
ขอโทษนะคะ
เออปรากฏว่าหนูเนี่ยทำงานเอง
ส่งเอง
ยืนด้วยลำแข้งส่งเองค่ะ
ด้วยความภูมิใจนะคะ
จ้ะ คุณแม่ไม่สบายจ้ะ
เราไม่เอาปัญหาไปให้สามีเพียงคนเดียวนะคะพี่น้องคะ
จ้ะ พยายามค่ะแต่บางทีก็มีจิกบ้างค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า เอามันต้องได้
อันนั้นมันเป็นธรรมดา
<chuckles> ใช่ค่ะพี่
เออเอาจริงนะโอ้ยดู <laughs> แบบฟอร์ม <laughs> เพราะว่าการจิกสามีนะคะคือเราลำบากเราก็จะเห็นน้ำใจที่เขาเสนอให้กับเราอันเนี้ยต้องมีนะถึงแม้เราจะยืนได้ด้วยขาตัวเอง
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะยายจ๋า
เราก็ต้องลองใจผัวนะคะอืม
ใช่ค่ะเราลองใจผัวเนาะก็15ปี
อือฮึ
อยู่กันมา7-8ปีเนาะ
ค่ะ
คนเนเธอร์แลนด์จะงกนิดนึงใช่ไหม
เหมือนกันทุกที่
ใช่ใช่ใช่คนเขาบอก ธุรกิจก็เหมือนกัน
เนาะ
ขี้เหนียวกับขี้งก
ขี้เหนียวขึ้นมันขึ้นชื่อเลยนะ
เออเพราะว่าพี่เคยมีบอสเป็นคนฮอลแลนด์เข้ามา take out
พี่จะรู้
อย่าไปเหมาอย่างนั้นดิเบลเยียมกับขี้เหนียวเยอะแยะ อย่าเหมาประเทศอย่าโดนทัวร์ลง
เดี๋ยวโดนทัวร์ลงอีกแล้ว
โอ้โห อย่าเหมาประเทศ
พี่ไทยก็ใช่น้อย
นะคนฮอลแลนด์นะใช่ไหม
อย่าพูดอย่างนี้
ลงหนังสือเลยคุณพี่
ใช่ไหม
สมัยเรียนเขาลงเลยหนังสือประเทศนี้เรียน ขี้เหนียวแต่จริงๆแล้วเขารู้จักใช้ภาษีมัน
ใช่
แพง
เอาเหมือนสามียายจ๋าเมื่อก่อนยายจ๋าบอกว่าทำไมขี้เหนียวจนจะกินนี่เขาต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งแต่ปัจจุบันต้องขอบคุณเขาเลยทาลิปเยอะไหม
ปัจจุบันต้องขอบคุณเขาเรามีเงินเก็บ
ใช่แล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนบังคับให้เราช่วยจ่าย
ถูกต้อง
อันเนี้ยชอบสุดๆ
คิดเหมือนกันเราโชคดีแล้ว
ฟังไว้นะคะ
คุณน้อง
เราต้องขอบคุณเขาด้วยเพราะว่าทำให้เรามีเงิน
ใช่
จริงค่ะ
บางครั้งค่ะบางครั้ง
ขอบคุณเป็นบางครั้งใช่ไหม ไม่พูดเพราะประหลอดตบต้องเอาให้ครบรถนะ
ตบ
นี่ตบด้วยปากนะคะ
ตบเบาๆโอ้ตบ
ตบด้วยปากนะคะพูดเพราะประหลอดจูบประหลอดจูบนะ
นี่จะบูจะบู
เนาะ
ค่ะยายจ๋า
นะอย่าบอกว่าเขาขี้เหนียวเขาใช้ตังค์เป็น
ใช้ตังค์เป็นค่ะคิดเหมือนกันใช่
แต่อย่าลืมนะสาวๆนะคะอย่าเตลิดเตลอเมียไม่ให้เลยแล้วเสร็จดีเดี๋ยวจะไปหลอยให้ผู้สาวนี่ต้องระวังด้วยนะคะ กับเมียเหนียวมากเห็นหลายคนเลย
หนูก็เสียวนะเนี่ย
อ้าว ก็ยังได้อยู่อ่ะ
ก็ยังได้อยู่ไม่เป็นไรเนาะ
นะ
น้ำ
โอ้เร็วๆไปแล้วทีเนี้ยดูดิ
น้ำจะท่วมจอแล้วเนี่ย น้ำมาแล้ว โอ้ย
ดีใจได้มาสัมภาษณ์
ดีใจขอบคุณ
ไม่มีน้ำจนน้ำจะท่วมแล้วนะคะ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ยหนูติดตามบังเอิญ
ค่ะขอบคุณค่ะได้มาได้เจอกันนะคะ
เจอตัวจริงยายจ๋าเดี๋ยวหนูจะไปส่งหา
ชอบชุดเขาจังเลย
ชุดเขา
ขอบคุณค่ะ เอาคือเอามาข่มยายจ๋าไงวันนี้
โอ้เขาเอาชุดมาเหมือนกันแต่ไม่กล้าลงมาเปลี่ยนกางเกง
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน
เดี๋ยวไปเจอกัน
เนาะไปได้ไปกินข้าวด้วยกันปะส้มตำนะคะ
ขอบพระคุณ
ค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ
เด้อ
เนาะลุ้นๆนะคะเมียฝรั่งนะคะ
มีหัวใจ
ยืนด้วยขาตัวเองคือหลักสำคัญนั่นคือความภูมิใจนะคะภูมิใจทั้งตัวเองและก็สามีด้วยนะขอโทษขออภัย background นะคะ
อย่าเอาขึ้นหลาย
ถุงดำเนาะสามีก็ภูมิใจในตัวเรานะคะเป็นก๊อกหนึ่งก๊อกสองเงินหลักคือเงินเราเงินผัวคือเงินเสริม
ถูกต้อง
ในตอนนี้นะแรกๆเงินผัวเป็นเงินหลัก
จ้ะ
พอเราทำงานได้แล้ว กลายเป็นของเราที่ยืนหลักเนาะแล้วหนึ่งสิ่งก็คือ ช่วยเหลือครอบครัวด้วยตัวเรานี่เป็นความภูมิใจมากๆนะคะใช่ไหม อันนั้นน่ะเขานะพูดเพราะประหลอดจูบได้เยอะนะทีละก้อนใหญ่เลยอันนู้นน่ะนะ
กำลัง กำลังอ่านอวยจะเอาที่นาอีกอยู่
เงียบเงียบนางกินเรียบนะคะ ฝ่ายโน้นนะคะ
ไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
ดูหอยเต็มถัง
ไปเพราะว่านางคุณพี่นี่เขาคุณเมียฝรั่งมือใหม่อยู่นะคะ
มือใหม่
อยู่ในช่วงโปรโมชั่น
อุตส่าห์หลอกผัวว่าไปหางานทำได้ตังค์มันติดใจเลย
เก่งมาก
ผัวไม่ให้ทำ
ใช่ไหม
ชีวิตดีที่เป็นคุณนายนั่นน่ะ
ใช่ ผัวบอกฉันเลี้ยงได้
เลี้ยงได้เอาที่นาให้ผืนนึงฉันจะหยุด <laughs> เสร็จแล้วเริ่มใหม่เริ่มใหม่พี่โอ้ฉันจะเอาที่นาผืนที่สองเดี๋ยวฉันไปทำงานซื้อเองพอได้ผืนแรกแล้วอะนะ <laughs> ภูมิใจใช่โอ้ดูดิเอาไปเอามาได้หอยเต็มแล้วนะ
น้ำขึ้น
ทีแรกบอกเอาไม่เป็นนะคะจับหอยไม่เป็นพี่เรานะคะ โอเคไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่
พูดจาลุ้นจอ
คนติดตามเยอะมาก
ก็คุยชีวิตจริงเรื่องจริง เนาะ มาสัมภาษณ์กันให้กำลังใจกัน
กำลังใจกันสู้ๆค่ะชีวิต
มันก็มี
มั่งนะ
โอ้สารพัดเจอร้องไห้ แล้วก็เคสนี้น้องก็เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเจอปัญหา
อ๋อเรื่องกฎหมายใช่หนูจำได้แล้วพี่จะเล่าคนจะปรึกษาหารือพี่เนาะ
ก็ กฎหมายลึกนี่ส่งต่อให้คุณชัย <laughs> แต่ชีวิตกำลังใจยายจ๋าก็เราก็คุยกันได้นะคะ
รองเท้าก่อนเดี๋ยวจะ
ไปค่ะเอาจะใส่เหรอ
โอ้รองเท้าป่ะเดี๋ยวมันจะถึง
มาเอานั่นมาให้น้องถือไม้อะ
จริงได้ไงเนี่ย
<laughs> บุญวาสนาเขาเรียกว่าถึงเวลาเราได้เจอกัน
จะเจอหนูดูติดตามอยู่
เอาเดินเร็วๆนะน้ำขึ้นเร็วมากเลยนี่ตอนนี้
เดี๋ยว แต่จะมีอีกคนนึงนะที่เขาเล่าว่าอะไรนะ สามีเขาเสียชีวิตแล้วเขากลับเมืองไทยนั่นอีกเคสหนึ่งเนาะยายจ๋า
ใช่ หลายเรื่องราวบ้านยายจ๋าหลายเรื่องมาก ก็พี่ๆน้องๆเดี๋ยวนี้ FC นะคะส่งมาให้เลย มาเล่าสู่กันฟังกับปัญหาชีวิตแล้วก็มาได้กำลังใจกัน
ใช่หนูมีปัญหาหย่าร้างมาก่อนคนแรก คนที่สองนี่ไปทนอยู่ด้วยกัน <laughs>
เอานะ
โตนะสู้กันนะ
สู้กันไป
สู้กันไป
เก็บดอกไม้หลายดอกธรรมดาอย่าคิดมาก
ใช่แล้ว
นะ
คิดบวกเนาะชีวิต
คิดบวกไว้ สมัยนี้เขาไม่เอาแล้วผัวคนเดียวอะ
เสียงดังไปยายจ๋า
ดังไปเหรออุ้ยโทษที
พูดเล่นพูดเล่น
เพราะว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะใครๆก็อยากได้ลูกผัวเดียวเมียเดียวแหละแต่บุญวาสนาไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็ต้องสู้ดีไม่ได้มันก็ต้องหาจนได้ดี นี่คือหลักสำคัญ แล้วแต่ใครจะดูถูกไม่มีใครซื้อข้าวให้เรากิน
แมนอยู่ค่ะ
แม่เราเจ็บเราป่วยใครส่งเงิน
เราเองแหละ
เพราะฉะนั้นเราเน้นตรงนี้เลยหัวใจสำคัญ เนาะ
คิดเหมือนกันเลยจ้ะ
โอ้โห สุด เอาหมาเล่นน้ำดูห่วงหมามากกว่าลูกเองนะ <laughs> ลูกสาวยายจ๋า
ลูกสาวยายจ๋าไงน่ะ
เนี่ย
ลูกเป็นสาวแล้วเนอะ
โอ้โตแล้วลูกสองคนแล้ว
สวยด้วยนะ
นางดื้อโอ้ดู
เดี๋ยวไปแวะกินบาร์บีคิวด้วยกัน
ดู
เดี๋ยว
ไม่ต้องมาเลยนะ
หนูพยายามคิดหนูติดตามยายจ๋าได้ยังไง
ยายจ๋าเบลเยียมนะ
น่าจะลอยมาตรง Facebook แล้วก็หนูก็ติดตาม
ใช่เพจในเพจนะ ดูนะสภาพ <laughs> เล่นน้ำกับหมา
คิดไม่ออกยายจ๋า เป็นขี้ลืมไหมยายจ๋าเป็นไหม
เป็นช่วงๆ <laughs> ตามภาวะอายุ
หนู43แล้วยาย
เป็นน้องอยู่ยายจ๋า47 เต็มย่าง48แล้ว
สวยเลย
เดี้ยง
โอ้นี่คือ ทำงานหนักแล้วเรายายจ๋า
ใช่ นั่นแหละถึงพูดเสมอว่าคำว่าลากสังขารทำงานอ่ะอย่าทำเพราะยายจ๋าทำมาแล้ว ตอนนี้ก็พังไงร่างกาย นะ
ซ่อมกันไปนะ
ยามมีเงินยามมีเงินมีแรงทำเพื่อครอบครัว ยามหมดแรงขึ้นมา
เที่ยวมั่งกินมั่ง
นะเขาต้องถึงเวลาดูแลตัวเองละ เนาะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปพบปะ FC โดยบังเอิญนะคะ
ขอบคุณยายจ๋ามากเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ